เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านต่อสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้อยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวเฟอร์นันโดตอเรสกันหน่อยดีกว่านะคนดูขอมาจัดให้อยู่กับ ID ของคุณเต๋าคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะฮะ ID สุลต่านเลยนะสำหรับ ID นี้ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยละกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะเฟอร์นันโดตอเรสในแผน 4-2-4 เล่นเป็นแผนหน้าคู่เพราะว่าตอเรสมันลงต่ำนะท่านผู้ชมนะ AI คือเหมือนกันทุกการ์ดทุกร่างเลยนะท่านผู้ชม ฝีเท้า 190 นะฮะการยิง 170 การส่งบอล 116 เลี้ยงบอล 174 ตั้งรับ 65 แล้วก็เซาร่างกาย 124 ส่วนสูง 186 เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 ตัวนี้ถนัดเท้าขวา skill move 4 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง อัพเป็นสายฟ้าตามนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ work rate เป็นสูงกลางนะฮะ มี skill roulette ยิงปั่นโค้ง มี skill เหนือชั้น ลูกหม่งทรงพลัง แล้วก็ยิงไซก้อย ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับผมสำหรับแผงกองหน้าที่ควรจะมีเนาะ ทั้งลูกหม่งทรงพลัง ทั้ง skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ แถมยิงติดไซก้อยอีกต่างหากนะครับผมนะ ตำนานลิเวอร์พูลเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ นี่ rank Champion Manager เหมือนเดิมนะคนดูใครที่อยากรู้แท็กติกนะครับผมนะแท็กติกเดียวกันเลยนะครับที่ผมเพิ่งแจกไปสดๆร้อนๆเนาะนี่ฝั่งเรานะฮะ4-2-4 ฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบเจอแต่ตึงๆหมดเลยนะช่วงนี้นะผู้ชม 4-1-2-1-2 นาโร่ครับผมโอ้โหเจอโทนี่โค้ดด้วยว่ะ อ่ะมาดูกันฮะ ฝั่งเราได้เคลียร์ก่อนครับผม ตอเลสชิโนล่าซีดานจ่ายมาที่คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดจ่ายออกซ้ายไปที่มาเชโล มาเชโลวกกลับมาหนึ่งทีหาเพื่อนอยู่เปิดเข้ามาข้างในโขกไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ตรงเพื่อนครับผมนะเหมือนโขกไปให้เขาเฉยๆเลยโทนี่โค้ดจ่ายมาที่เลโอเนลเมสซี่เมสซี่ม้วนกลับมาหนึ่งทีจ่ายออกซ้ายมาที่เปาโลมาดินี่จิ้มขึ้นมาแล้วครับผมจังหวะนี้2เจโบลากลากเปิดเข้ามาข้างใน โขกทิ้งไปก่อนครับผมโลลองบอกเอาชัวร์เอายังไม่พ้นติดเซฟปีเตอร์เช็คฮะโอ้โห ปีเตอร์เช็คตอนนี้นี่คือแบบเหนียวจัดเหนียวจริงเลยนะคนดูนะ สุดๆเลยครับผมเดวิดชิโนล่าจ่ายมาที่ตอเลสเนี่ยเห็นไหมตอเลสนี่คือลงต่ำมากชิโนล่าเนี่ยกลายเป็นตัวที่แบบยืนค้ำยืนสูงไปเลยนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยฮะนาทีที่ 21 จากเดวิดชิโนล่านะครับผมนะตอเลสเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะ แผนต่อบอลหรือว่าจะเป็นตัวจ่ายบอลอะไรต่างๆนานาเนี่ยไอตัวเนี้ยต้องมีเลยมันลงต่ำก็จริงแต่ว่าจังหวะสวนกลับเนี่ยคือวิ่งขึ้นมาไวมากนะผมนะส่วนจังหวะการต่อบอลเนาะต่อบอลเร็วเนี่ยตอเลสตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมนะโคตรตอบโจทย์เลยก็ว่าได้เพราะว่าขยันมากนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายเอาง่ายๆมันเหมือนกองหน้าตัวต่ำนะครับผมนะสมัย FIFA 3มันเป็น CF เนาะโอ้โหโดน R9 ว่ะคนดู กำลังแบบภาคเพลินๆมันๆเลย R9 มาจากไหนวะน่ะไอตัวนี้ก็โอเวอร์114นะครับผมนะแต่ก็ยังแบบเก๋าเกมอยู่ดีสำหรับผมเนี่ย R9 คือที่สุดแล้วนะคนดูมันเป็นตัวที่เรียกได้ว่านานๆมาทีอ่ะแต่มาทีนึงก็คือเก่งอ่ะแล้วก็ใช้งานได้ยาวด้วยนะพวก R9 กุลลิตอะไรพวกเนี้ยเนาะนานๆมันออกทีแต่การ์ดที่มันออกทีนึงอ่ะผมว่าดีนะมันเป็นการ์ดที่เรียกได้ว่าคนมันอยากจะซื้อใช้กันอ่ะ 3,000 5,000 ก็อยากจะเติมอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันซื้อทีนึงมันใช้ได้ยาวไงคนดูมาเชโลฮะโขกไปหนึ่งทีลูซิโอสกัดทิ้งไปก่อนบอลอยู่ที่ทางด้านของเดวิดชิโนล่าจ่ายมาที่เลียนเมสซี่โอ้โหซีดานปั๊มได้ครับผมนะเกือบหลุดเกือบหายฮะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าหักเข้าในไปปุ๊บนี่คือจบข่าวเลยนะยิงไกลอย่างคมเมสซี่เปิดเข้ามาในโขกไปหนึ่งทีโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวฮะเป็นลูกตั้งเตะครับผม สาดยาวขึ้นมาฮะปีเตอร์เช็ค อ้าวเราได้ครับผมนะบอลอยู่ที่เฟอร์ดินานด์ริโอเฟอร์ดินานด์จ่ายมาที่จูดเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมจ่ายมาเดวิดชิโนล่าตอเลสขอบอลตัดเข้าในจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผมนาทีที่ 42 จากเฟอร์นันโดตอเลสโอ้โหตอเลสนี่ถ้าเกิดว่าอยู่กับลิเวอร์พูลไปยาวๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้แบบอย่างนั้นอย่างนี้นะขนาดผมเป็นแฟนผีนะเว้ยคนดูผมว่ามีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าใกล้เคียงกับแชมป์อ่ะใกล้เคียงกับแชมป์อยู่นะครับผมนะเพราะว่าตอเลสอ่ะมันเก่งแต่ว่าเหมือนมันอยู่แล้วมันไม่ค่อยทนนะเนาะปีที่แบบ top ที่สุดของตอเลสเลยก็คือปี 2009 ใช่ไหมโอ้โหผมว่ามันเก่งมากๆเลยนะแต่พอมันย้ายออกไปไปอยู่เชลซีไปอยู่อะไรเรียบร้อยเลยครับผมนะฟอร์ม drop มากแล้วก็ที่เหลือก็ย้ายไปลีกสเปนนะไปอยู่พวก แอตเลติโกมาดริดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็นั่นแหละฮะ ที่เหลือก็ร่วงยาวๆเลยเสียดายเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ตัวจริงคือผมชอบมากท่านผู้ชมกองหลังแมนยูผมนี่แม่งหลังหักเลยอะคนดูโอ้โหเนี่ยมันย่าวิดิตพวกเฟอร์ดินานเนี่ยนะครับผมเจอตอเลสเข้าไปนี่คือไปไม่เป็นเลยนะแม่งเก่งจริงแม่งไวด้วยตัวเนี้ยมาดูกันต่อฮะตอเลสจ่ายออกขวามาเมสซี่เบลลิงแฮมโอ้โหล้ำหน้าครับท่านผู้ชม ล้ำไปนิดเดียวเองดูดิโอ้โห เสียดายเลยฮะจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าหลุดนี่มีโอกาสเป็นประตูเหมือนกันนะ แต่ก็ล้ำไปฮะ เป็นลูกตั้งเตะครับผม เปิดยาวขึ้นมาครับผมเฟอร์ดินานด์โขกทิ้งไปหนึ่งทีเอาเคลียร์ไม่พ้น โอเคจ่ายกลับหลังก่อนเอาชวนครับผมปีเตอร์เซ็กสาดยาวขึ้นมาอุ้ยปีเตอร์เซ็กมาจากไหนวะน่ะ มั่วเซ็กหรือเปล่าวะเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหลีโอเฟอร์ดินานด์วิ่งปาดฉกบอลไปดื้อๆเลยโทนี่โครสบอลอยู่ที่เดวิดชิโรล่าโทนี่โครสจ่ายมาที่โอ้โหมาเชโลยังได้อยู่ฮะซีดานจ่ายไปที่ริโอเฟอร์ดินานด์เบลลิงแฮมบอลอยู่ที่กลางสนามฮะจังหวะนี้ มาที่คริสเตียโนโรนัลโดหลุดไหมโอ้โหโคตรแข็งเมสซี่เมสซี่ยิงโอ้โห ใครจะเอาอยู่แข็งจัดแข็งจริงแข็งโป๊กนะครับผมนะนึกว่าจังหวะนี้จะไม่ได้แล้วนะอยู่ข้างหลังด้วยนะท่านผู้ชมเมสซี่อ่ะโอ้โหแม่งวิ่งเบียดวิ่งฉีกมาเฉยเลย นี่ขนาดมันเป็นแบบนักเตะตัวเล็กแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้แบบแข็งแรงอะไรมากขนาดนั้นนะเนาะกองหลังเบียดยากมากครับผมเลียโนเมสซี่ สุดจัดในรุ่นจริงๆนะแล้วก็กิจกัปตันเนี่ยผมมองว่าใครจะซื้อรีบซื้อเลยนะผมรู้สึกว่าเป็นกิจที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดละเพราะว่านักเตะ over 113อ่ะถ้ามันอัปเดตเข้ามาใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หลายตำแหน่งโดยที่ OVR ไม่ลดแบบนี้หรือเปล่าไงเขาดูนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะซื้อใช้งานอ่ะแนะนำเลยนะครับผมแต่การ์ดใบหนึ่งก็แพงอยู่เหมือนกันนะตกใบละประมาณ 3,700 บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเติมถูกๆก็ไปเติมกับคุกกี้แลนด์ได้เลยนะครับท่านผู้ชมมาดูกันต่อซีดานอุ้ยเฟอร์ดินานด์เติมสูงเลยครับผมรอบนี้เดวิดชิโนล่าซัดไกล เฉียดเสาไปนิดเดียวฮะเป็นลูกตั้งเตะมีการเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาบาเบเด้ลงมาแทนซีดานนะฮะ จ่ายสั้นมาครับผมปีเตอร์เช็คบอลอยู่ที่ริโอเฟอร์ดินานด์ จ่ายมาที่ทางด้านของจูดเบลลิงแฮมจ่ายออกขวาคาร์ลอสเอเบโตเติมขึ้นมาจังหวะนี้เพื่อนยังไม่ขึ้นฮะจ่ายตัดเข้ากลางมาที่เฟอร์นันโดตอเรสเห็นไหมอยู่โคตรต่ำมาคนดูตอเรสอ่ะอยู่ต่ำจริงนะครับผมนะแต่จังหวะการวิ่งสวนขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโอกาสที่แบบจบสกอร์ทำประตูทั้งนั้นเลยนะโอ้ล้ำหน้าว่ะนี่ถ้าไม่ล้ำนี่ 4-1 ไปแล้วนะเนี่ยสังเกตดูตอเรสเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์หน้าต่ำนะครับผมนะหรือว่า CF นั่นแหละนะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกการ์ดทุกร่างเลยแต่จังหวะการจบสกอร์เนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่าวิ่งหาช่องดีมากนะผมนะเดี๋ยวมาดูทางด้านของหลอดพลังงานกันหน่อยดีกว่านะฮะ นี่หลอดพลังงานเหลือราวๆประมาณ 40% นะครับผมใช้งานได้ 90 นาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะครับผมนะลงต่ำก็จริงแต่ว่าวิ่งแบบดีดเป็นม้าเลยไอ้ตัวเนี้ยยิง 4 ตรงกรอบ 3 เป็น 3 ประตูฝั่งตรงข้ามยิง 4 ตรงกรอบ 3 เช่นกันแต่ได้แค่ประตูเดียวนะฮะครองบอลเราดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมแล้วก็จ่ายบอลดีกว่าด้วยนะครับผมนะนี่ฮะเฟอร์นันโด ตอเรสยิง 1 จ่าย 1 นะครับผมนะแล้วก็เนี่ยเห็นปะจ่ายพาส8 ครั้งอ่ะคนดูเป็นเขาเรียกว่า striker ที่อยู่ในตำแหน่งหน้าต่ำก็แล้วกันเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะก็เล่นได้ทั้ง กองหน้าแล้วก็คล้ายๆหน้าต่ำไปในตัว เหมาะสำหรับแผนหน้าคู่สุดๆเลยนะสำหรับตัวนี้ ใครที่อยากจะซื้อใช้งานไอตัวนี้ผมแนะนำเลยเชียร์ให้ซื้อเลยนะครับผมนะ ยังไงก็คือคุ้มแน่นอน แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะฮะ คือตัว over 111อ่ะมันใช้งานได้ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนอยู่ละนะครับผมนะ เดี๋ยวหลังๆอ่ะตัวพวก over 113 อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็เข้ามาเป็นปกติธรรมดาอยู่ละ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าเราอ่ะเคยคุยกันไว้ว่า เอ้ย ยังไม่เอาดีกว่าไอตัว over 107 มาเดี๋ยว 109 มาละ อย่าเพิ่งใช้เลย 109 เข้ามาปุ๊บอุ้ยอย่าเพิ่งไปใช้เลย เดี๋ยว over 111 ก็มาละนะครับผมนะ พอ over 111 เข้ามาปุ๊บโอ้ยอย่าเพิ่งไปใช้ดีกว่าเดี๋ยว 113 ก็มาละ เมื่อไหร่มึงจะได้ใช้กูถามแค่นี้เลยมึงซื้อไปเถอะนะครับผมนะ อันไหนที่เราแบบถูกใจเราซื้อไปเลย ไม่ต้องไปรอนะ รอก็ไม่ได้ใช้สักทีเดี๋ยวมึงก็รอไปเรื่อยๆ รอยันเกมปิดอะนะ ปิดปุ๊บก็ไม่ได้ใช้อ่ะทีเนี้ยจบเลยนะครับผม อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม